จังหวัดหนองคาย Big Cleaning Day ด่านพรมแดน เข้มป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ช่องทางเข้าออกประเทศ ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง พร้อมวางมาตรการเข้ม ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และหากมีการตั้งจุดคัดกรองตามเส้นทางหลักที่จะเดินทางเข้าจังหวัดหนองคาย ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่กำกับดูแลและปฏิบัติงานได้ง่ายขึ้น วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง จังหวัดหนองคาย นายรณชัย จิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Big Cleaning Day ช่องทางเข้าออกประเทศ ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง กิจกรรม Big Cleaning Day ที่จัดขึ้นครั้งนี้เพื่อเป็นการทำลายเชื้อโรคต่างๆ และเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ผู้เดินทางเข้าออกประเทศ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบห้า หน่วยงาน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีการฉีดยาฆ่าเชื้อทั่วพื้นที่ภายในบริเวณต่างๆ ทำความสะอาดอาคาร ตู้ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ รวมไปถึงโต๊ะเก้าอี้และราวกั้นต่างๆ นายรณชัย จิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เปิดเผยเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ว่า
เราก็ดำเนินการตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำนะครับ นั่นคือการเรื่องของการที่จะ ตรวจสอบคนที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับ ตอนนี้ที่ดูอยู่เนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็น คนไทย คนต่างชาติ นะครับ ไม่ว่าจะมาจากประเทศที่เป็น ประกาศเป็นโรคอันตรายแล้ว หรือว่าเป็นพื้นที่ระบาดต่อเนื่องก็ตามเนี่ยเราจะตรวจสอบ อย่างเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีการคัดกรอง แล้วก็ขอให้มีการกักกันตัว สิบสี่ วัน ก็ถือว่าปฏิบัติได้ได้ดี นะครับ แล้วก็อย่างเข้มแข็งโดยเจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่จาก สาธารณสุขก็คือรพสตนะครับ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารและสมาชิกสภาท้องถิ่น อสม แล้วก็กองกำลังอาสาสมัครต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ เท่าที่ไป ได้รับรายงานและผมไปตรวจเยี่ยมเมื่อวานที่อำเภอพลวิสัยเนี่ยก็มีการ ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างยิ่งก็คือสังคมชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ได้รับรายงานว่า กรณีที่คนจะกลับจากกทมเนี่ยนะครับหรือต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีการพูดคุยกันก่อนว่าจะยอมให้กักตัวไหม ถ้าไม่ยอมให้กักตัวเนี่ยก็ไม่ต้องมานะครับ อันนี้เป็นมาตรการทางสังคมที่ต้องต้องชื่นชมเลยครับส่วนวันนี้เนี่ยนะครับที่มาที่ด่านพรมแดนถาวรเนี่ยนะครับ ก็มาช่วยกัน Big Cleaning นะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีที่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราปิด นะครับเพื่อไม่ให้คนเดินทางเข้าออกนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังผ่อนผันให้รถที่มีการขนส่งสินค้านะครับเข้าไปใน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ยนะครับเดินทางเข้าออกอยู่เพราะยังมีความจำเป็นยังมีผู้ที่จะต้องเข้าไปก็คือคนขับแล้วก็พนักงานประจำรถได้มีการตรวจเช็คอย่างเข้มข้นแล้วเมื่อขากลับเข้ามาเนี่ยนะครับก็มีการตรวจสอบตามระบบมีการคัดกรองนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยผ่านเข้ามาหรือว่าถ้าเกิดมีอาการไข้จะได้กักกันหรือว่าใช้ระบบมาตรการตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนะครับหน่วยงานต่างๆของเราเนี่ยก็ได้ได้ประสานงานกันอย่างดีนะครับวันนี้ก็มีการปรับรูปแบบนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเรามีจุดคัดกรองอุณหภูมิเนี่ยนะครับ วัดไข้เนี่ยอยู่ในจุดหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ไม่สะดวกเพราะว่าช่องทางเรากำหนดช่องทางรถบรรทุกเข้าอีกช่องทางหนึ่งตอนนี้เราก็ปรับเอาคนที่ตรวจวัดไข้เนี่ยนะครับไปอยู่ที่ช่องทางที่รถบรรทุกเดินทางผ่านเข้าออกนะครับเมื่อวานนี้ที่มีมติครม.นะครับในเรื่องของที่จะประกาศพระราชกำหนด หรือว่าตั้งสอชขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวมาตรการต่างๆเนี่ยคงจะมีความชัดเจนซึ่ง ทราบว่าวันที่ ยี่สิบหก นะครับจะมีมาตรการนะครับซึ่งเราก็คงปฏิบัติตามนั้นก็น่าจะ มีการจำกัดการเดินทางเพราะว่าคนเป็นพาหะของของโรคนะครับดังนั้นถ้าถ้ามีมาตรการนี้ผมคิดว่าการกำกับดูแลเนี่ยของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ก็เชื่อว่าพี่น้องเราก็จะให้ความร่วมมือด้วยแล้วก็เราสามารถที่จะจำกัดพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดนะฮะไม่ให้ไม่ให้กว้างออกไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ในภาคอีสานเราเนี่ยก็สิบกว่าจังหวัดแล้วนะครับเหลืออยู่จังหวัดหนองคายด้วยที่ยังไม่มีการแพร่ระบาดเพราะฉะนั้นหนองคายก็จะปลอดภัยผมเชื่อว่าถ้ามาตรการนี้ออกมาครับฝากถึงชาวหนองคายก็คือ ตามมาตรการนะครับลดลดหรืองดการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายตัวเองนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องที่จะไปมานะครับแล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการของเราที่กำหนดไว้นะครับในเรื่องของการที่จะต้องอยู่กักกันตัวเองเนี่ยสิบสี่วันเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าไม่มีเชื้อเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำในพื้นที่ตำบลหมู่บ้านเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้สังคมของเราชุมชนของเราก็จะปลอดภัยนะครับแล้วก็ส่วนของพี่น้องชาวหนองคายนะครับในช่วงนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับก็ขอให้ได้อดทนรัฐบาลได้ เมื่อวานคณะรัฐมนตรีก็มี มีมติออกมาในเรื่องของที่จะเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนก็ผมผมว่ามั่นใจได้ว่ารัฐบาลจะดูแลก็ขอให้อดทนสักนิดนึงเดี๋ยวมาตรการต่างๆออกมาเรื่อยๆก็จะได้ช่วยเหลือดูแลเยียวยาพี่น้องเราครับ
จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน